บางผู้บางคนกะ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าทิดพรเจ้าเนาะ เพิ่นว่า คือสิอยากดังคักเนาะ เพิ่นว่า ไปลอกเลียนแบบเพิ่น ผมบ่ได้ลอกเลียนแบบพี่น้องครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดจังซี่มาโดนแล้ว เฮ็ดกินจังซี่ล่ะนะครับ บ้านนอกบ้านนา ห้วย ดังคือเพิ่นก็ไคตัวละพี่น้องเนาะ ข่อยบ่อยากดังดอก ข่อยอยากได้เงิน เอาว่ามันตรงๆ นี่ละ ก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องครับ คลิปบางผู้บางท่านนะครับ เพื่อนนำกัน เพิ่นก็โทรมาเล่นนำมาคุย เพิ่นว่ามาปรึกษาเรื่องของชีวิต ชีวิตหยังล่ะ ชีวิตครีเอเตอร์นี่ละ อาทิตย์พรเอ้ย เพิ่นว่า ป๊าด เป็นอีหยังดอกอาทิตย์พร เพิ่นว่า ข่อยอัน มีแต่คนบูลลี่ข่อย ข่อยเฮ็ดคลิปจังซี่ เขาก็บูลลี่ข่อยว่าจังซั่นจังซี่ เพิ่นว่า อย่าไปสนใจฮะ เฮามีหน้าที่เฮ็ดคลิปให้เขาเบิ่ง เฮาก็เฮ็ดไป บางผู้บางคนก็ว่ามีแต่เขาเว้าว่าคลิปข่อยบ่ได้มาตรฐาน คลิปข่อย เพิ่นว่าบ่มีคุณภาพ คลิปจะมีคุณภาพไม่มีคุณภาพไม่ได้อยู่เกี่ยวกับนะฮะ ผู้นั้นผู้นี้เว้า อยู่ที่ AI อยู่ที่ระบบของเขา อยู่ที่เจ้านายคนจ่ายตังค์เฮา เขามีหน้าที่เฮ็ดไปพี่น้องครับ ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้แยงกัน ผู้ใดมีหน้าที่เบิ่งก็เบิ่งไปพี่น้องเนาะ บ่มักก็ปัดผ่านก็แค่นั้นล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าสิบอกให้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาใส่บักเขือล่ะพี่น้อง ใส่บักเขือลงไป ถ้าผู้ใดนะครับ เบิ่งคลิปหมู่ บ่เบิ่งคลิปหมู่ บ่มีปฏิสัมพันธ์เนี่ย ผ่านยากครับ รับรองละ บัตรติดไฟแดง บัตรติดไฟแดงสี่แยก ค่อยๆ หั่นมะเขือลงไปนะฮะ นี่ใส่มะเขือนะครับ พี่น้อง เนี่ย สิหลายแน่ก็ค่อยเบิ่งไปพี่น้องครับ ผมเฮ็ดเป็นหลายๆ ตอน บางผู้บางคนนี่ รวบรัดตัดตอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเสร็จเลยเด้ อาทิตย์พรเพิ่นว่า บางเทื่อเขาตัดคลิป ตัดคลิปออกมานะครับ ให้มันอันนั้น แต่ว่านี่ข่อยมักเฮ็ดเป็นซีรีส์ <laughs> เฮ็ดเป็นหนังซีรีส์เนาะ ไอ้ทิดพรเจ้าก็ได้เนาะ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นข่อยละ <laughs> แต่ว่าเว้าตรงๆ พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดเด้อ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ มีคนเข้ามาว่าจังซั่นจังซี่ ให้เจ้าภูมิใจเลยครับ ให้ภาคภูมิใจว่า ตอนนี้ท่านกำลังจะดัง ท่านกำลังจะมีชื่อมีเสียงคือผู้อื่นเขา แต่ว่าก็ต้องขยันทำคลิปพี่น้องครับ อย่าขาด เพิ่นให้เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังซั่น เฮาก็อย่าไปลั่นเพิ่น อยู่ในกฎในเกณฑ์